โอเคครับ สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาลงแรงหมดระดับ 44 เหมือนเดิมนะครับ โอเค แล้วก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าผู้ติดตามผมถึง 5,000 คนเดี๋ยวผมจะสุ่มแจกเพชรนะครับจำนวน 300 เพชร 1 คนนะครับ คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้นะครับ อย่าลืมกดนะครับ โอเค มาครับเกมแรกผมก็จะเล่นเป็นปืนคู่นะครับ ปืนคู่รอบแรกก็จะเป็น M500 กับปืนคู่นะ ผมก็จะเล่นเป็นปืนคู่ ผมเล่น M500 ไม่เป็นนะครับ ยิงหัวไม่เป็นนะ ปกติเขาจะยิงหัวใช่ไหม M500 อ่ะ แล้วก็มาของด่านใหม่นะครับ ด่านใหม่เหมือนเดิมคลิปนี้ มีรถไฟด้วยเดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้แล้วกัน รอให้มันเดินไปนะ กระโดดข้ามไปได้อยู่นะ โอเคอุ้ย ข้าก็มา สวยเพื่อน ยังมีอีกนะ ตรงรถไฟเนี่ย เห็นไหม ตัวผู้หญิงอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ผมไต่ขึ้นทางนี้ก็ได้ ไต่ขึ้นทางนี้ อยู่ไหนวะ ไปยัง อุ้ยนี่ไง ยิง อุ้ยติดโคโนอีก มา เรียบร้อยโดนหัวครับ เดี๋ยวยังเหลือตัวสุดท้ายนะครับ ด้านบน เดี๋ยว เราอย่าเพิ่งซ้ำนะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนก่อน เห็นไหมเพื่อนเราร่วงแล้วน่ะ อยู่ไหนเพื่อน ด้านล่าง เออ โอเค สวย เฮ้ย ได้อยู่นะ เกมนี้ เพื่อนเล่นดีนะครับ เกมนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่า รอบที่สอง เฮ้ย มาอยู่ด่านนี้ มาเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นปืนไกลแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอะไรคนดูนะครับ มาดูนี่ ทุกคนเห็นหลังนี่ปะ เราออกหมอกไปแล้วก็ขึ้นด้านบนได้นะครับ โคตรโกงอ่ะ อ้อมไปยิงอ่ะ โกงจะจัด ลองไปทำดูนะ แต่ระวังด้วยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งมันจะไปยากนิดนึงนะ วงมันจะไม่เท่ากันครับตรงนี้ ผมก็เอาแครี่มา น่าจะโดนหมอกไม่เยอะ โอเค นี่ไง โดนหมอกนิดเดียว เอาวิ่งเร็วมากับทัศยะ แล้วก็แดดไป แล้วก็อ้อมมานะครับ เขาจะไม่รู้เลย เอ้า มีคนทำเหมือนกัน ตายหมอกเห็นไหมฝั่งเนี้ย มันจะลึกกว่า มันจะลึกกว่าฝั่งนั้นนะครับ โอเค อ้อมมาแล้วกัน มีตัวแน่นอนครับตรงนี้ อยู่ไหน อุ้ย เจอแล้วเจอแล้ว เอ้า ตรงนี้ไง เฮ้ย เรียบร้อยครับร่วงหนึ่ง มีตัวด้านล่างด้วยนะ ไปไหนเอ่ย อยู่ตรงไหน เอ้า ตรงไหนวะ ตรงนี้ โอเค สวยเพื่อน ตัวท้าย เดี๋ยวตัวท้ายอยู่ไหน ขึ้นไปซ้ำก่อนได้ไหม โอเค สวยเพื่อน เฮ้ย 2-0 แล้ว อย่างโกงอ่ะ อ้อมไปยิงอ่ะ แต่เมื่อกี้มีคนทำตามแล้วนะ แต่ว่าตายหมอกอ่ะ น่าจะตายหมอกเพราะว่ามันลึกนะครับ ฝั่งนี้ เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู เดี๋ยวผมจะอ้อมไปอีกรอบนะ โอเค เล่น นี่ไง มันจะลึกกว่า ฝั่งนี้มันจะลึกกว่าฝั่งนั้นนะครับ ฝั่งนั้นมันจะโดนหมอกนิดเดียว ขอเปลี่ยนเป็นโอเค เอาลูกซองไป
ขอบคุณนะ
ไม่รู้ว่าเขาจะทำตามผมหรือเปล่านะ เมื่อกี้เห็นมีตัวเดียวนะ ถ้าตัวเดียวขึ้นมาน่าจะไหวอยู่ เห็นไหมโอ้โห โคตรลึกอะ โอเค มีตัวมาเปล่า เรียบร้อย โอ้โห ไม่คิดว่าจะมาสองตัวโนจะมาตัวเดียว จบกัน เบอร์3เราจะให้เพื่อนแบกนะครับ รอบนี้เพื่อนสวยดักตรงนี้แหละ ยังไงมันก็ต้องมา มาแน่นอน รอก่อน นี่ไงมาจริงสองตัวเรียบร้อยสวยเพื่อนเฮ้ยตัวท้าย ปั๊บเอ้ยสวยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเก็บ2 P90 โกงจัดอะ ตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายนะครับ อยู่ตรงไหนวะ นี่ไงอยู่กับเบอร์3เบอร์3เก็บ3เลยไหม เดี๋ยวพันยาก่อนแล้วกันให้เพื่อนเราพันยาก่อน ไปเพื่อนวัดไปเลยโอ้โหวัดอะไรวะเนี่ยเรียบร้อยเลย ไม่เป็นไร สวยเพื่อนโดนหัวด้วยเฮ้ย 3-0 แล้วนะครับ เรานำเขาแล้วนะ เฮ้ยใจเย็นเพื่อนเพื่อนแม่งซ้ำศพด้วย โอ้โหด่านอะไรวะชุมชน ล่มลื่น โอเค
ฟื้นฟู EP ให้ทุกคนแล้ว
สวย
คนแล้ว
เพื่อนทิ้งปืนให้ด้วย ดีมากเลยเพื่อนอัพ3ซะด้วยนะ
ฉันรวยนะ
พอมากแล้วก็ซื้อแค่2พวงมานะครับเพราะว่าเพื่อนทิ้งปืนให้นะ แรงอยู่นะ ผมเอานี่ไว้ด้วยอะสโคปแล้วมันจะยิงแม่นขึ้นอะ ตายเร็วนะครับ ตายโคตรเร็วอะถ้าแรงด้วยอะปืนอะ โอเคมาครับ อ้อมซ้ายมือมา กระโดดไปดีกว่า ตรงนี้โอเค เหมือนมีตัวขวามือเราด้วยปะเห็นไหมตรงในบ้านอะ อุ้ยหัวโผล่มานะเมื่อกี้ ได้ระเบิดควันซะด้วย โอเคอุ้ยมีตัวนี่ไง อุ้ยเรียบร้อยเลยเห็นไหม โดนทุกนัดเปล่าวะเดี๋ยวขอซ้ำก่อน โอเคสวย อุ้ยตรงนี้ก็มีโอ้โห เจาะไอวอก่อน ขอเจาะไอวอกดดันมัน กดดัน อ้าว ดาวแล้วอ่ะโอเคเหลือ2ตัวนะครับ อยู่ตรงไหน ในบ้านหรือเปล่าอุ้ยซ้ายมือไปแดด เฮ้ย อ้อมมาอีกฝั่งไป ปั๊บโอเคสวยดาว ตัวสุดท้ายอยู่ไหนด้านหน้าเรานะเราเห็นละ ด้านหน้าอยู่เบอร์1อยู่เบอร์1นี่ไง โอเคสวยเพื่อน ทำดีทำงามโอเคเราก็ตบไปที่ 4-0 นะครับ เกมนี้โคตรง่ายเพื่อนเล่นโคตรตึงอ่ะ แล้วก็ขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Elite Master 145 ดาวโอเค